ชังชัง ระเบิดไฟ ลูกซองกล
วิ่งไหม กระโดดเหรอ
เอามาพวก
โอ้โดดทีบ
ปั๊ม
บ้า
เลย
สเปซบาร์ โอ้โจ
Boomer
วิ่งชม
ยังเป็นลิ Boomer
อื้อเหือตายเปลี่ยนใจไม่เล่น
ผีน้ำเมา ว้ายมาได้ไหนมาได้ไหนมาได้ไหน โอ้พี่ว่าข่อย
นี่เกมนี้เกมเฉือน
ใครวะ ฮัลโหลครับคุณเป็นใครครับ โอ้ no my god โอ้ shit โอ้
เกมนี้เฉือนแน่
มาแล้วกระสุนกระจายเพื่อนเอ้ย เย็นไป
อ๋อ
เราเรียนเถอะ เอ้ยไปไม่ได้ตรงนี้ มันมีทางไปได้สิ โอ้มานี่มา
ไม่ทำอะไรวะเนี่ย มันทำอะไร คิวเหรอ
โอ้ยแทงแทง ชิงก่อนละกู
เอาเลย
โอ้
มันไม่เหมาะกับผมแต่เกมนี้
ว้าว
ระหว่างรอ